สวัสดีครับ วันนี้อาจจะมาสายสักนิดนึงนะครับ ก็ประเด็นที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็มีอยู่สองประเด็นนะครับ หลักๆนะฮะอ่ะอีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่สามนะฮะก็มีนิดหน่อย แต่ก่อนอื่นนะฮะสวัสดีวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดของทุกๆคนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับทัพช้างศึกนะฮะฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ น้องๆก็ได้ทำเต็มที่นะครับ ถึงแม้ว่าสนามมันจะไม่เป็นใจนะฮะการที่ฝนมันตกลงมาอย่างท่วมท้นจะต้องยืดระยะเวลาหรือว่าหยุดเตะออกไปนะครับ สุดท้ายก็กลับมาชนะสามประตูต่อหนึ่งก็เข้าไปชิงชนะเลิศในคิงคัพในครั้งนี้อีกครั้งนะครับสามลูกนะครับ เจชนาธิปสงกสินแล้วก็อะไรนะเหมือนตาสุพนัทสุพนัทเหมือนตาใช่ไหม <laughs> จุกก็จำไม่ได้อันนั้นสกุลเหมือนตาแหละน้องยิงสองลูกลงมาเป็นตัวสำรองนะครับ ก็ยินดีกับช้างศึกไทยนะครับ ที่จะได้เขาเรียกอะไรอ่ะเข้าไปชิงถ้วยคิงคัพอีกครั้งหนึ่งนะฮะประเด็นที่สองนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องต้องต้อง ผมต้องขอแสดงความรับผิดชอบนะฮะกับกับสิ่งที่ผมเคยพูดไปว่าเลสเตอร์ทั้งใจ คือผม ผมอยากจะบอกตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าไอการที่ผมเป็นแฟนบอลเลสเตอร์ ที่เป็นเป็นเป็นทีมที่สองที่ผมเชียร์ต่อจากลิเวอร์พูลเนี่ย มันสร้างความเสียหายหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับทุกคนหรือเปล่านะครับ แต่ผมพูดตรงๆว่าผมผมเป็นแค่พรีเซนเตอร์ ผมผมรักทีมนี้ต่อจากทีมลิเวอร์พูลผมหวังว่าอยากให้เด็กไทยได้ไปโลดแล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกเจตนารมณ์ผมเจตนารมณ์ของผมชัดเจนนะครับ ว่าผมอยากจะให้อยากเห็นเด็กไทยนะครับ ไปโลดแล่นในเวทีพรีเมียร์ลีก ณตอนนี้ นะครับ เราอาจจะชื่นชมกับ มิโตมะ เราอาจจะชื่นชมกับซอนฮึงมิน ที่เป็นนักเตะเอเชีย ผมหวังเหลือเกินครับว่า วันหนึ่ง เด็กไทย จะได้ไปเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีก กับสโมสรนี้ เลสเตอร์ซิตี้ ผมบอกตรงนี้อีกครั้งว่า เจตนารมณ์ของผมที่ผมได้เชียร์เลสเตอร์ซิตี้ เป็นทีมที่สองรองจากลิเวอร์พูลเนี่ย ผมชัดเจนมาตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้ว ตั้งแต่สมัยเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สร้างตำนาน ให้กับ คนไทย เทพนิยาย ของไทยแลนด์ เป็นทีมของคนไทย ก่อนหน้านี้เป็นทีมเล็กๆที่สร้างตำนานคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ครั้งแรกกับสโมสรนี้ ผมยอมรับนะครับว่าผม อยู่ ในโมเมนต์นั้น ผมได้เห็นเจมี่วาร์ดี้ชูถ้วย ผมได้เห็น กองเชียร์เมืองเมืองเลสเตอร์ซิตี้ตะโกนว่าไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ผมขอแสดงความรับผิดชอบตรงนี้ว่า ผมรักเลสเตอร์ ผมชื่นชมเลสเตอร์ และย้ำอีกครั้งว่าผมเป็นแค่พรีเซนเตอร์ มันเป็นสัญญาใจครับ กับทีมทีมนี้ที่ผมจะรัก แล้วก็เชียร์ ต่อไป และผมขอแถลงข่าวตรงนี้เลย ว่าผมจะไม่มีการยกเลิกสัญญา สัญญาใจที่ผมจะเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ ผม ผมไม่ยกเลิกสัญญาใจนั้น ผมจะเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ต่อไป ต่อให้ใครจะมาล้อว่าเลสเตอร์ทั้งใจ เลสเตอร์ทั้งใจ ผมคิดดีแล้วครับ ว่าการที่ผม รัก แล้วเชียร์ เลสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่สองรองจากลิเวอร์พูล มันไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับใคร แล้วผมขอย้ำ ขอพูดและขอบอกตรงนี้อีกครั้ง ว่าผมโก๊ะตี๋อารามบอย เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทีมเลสเตอร์ซิตี้ เท่านั้น และผมจะไม่มีวันยกเลิกสัญญาใจอันนี้ ผมขอจบ แต่เพียงเท่านี้ ขอประเด็นต่อไปเลยครับ สำหรับประเด็นต่อไปนะฮะก็เป็น ประเด็นที่ เป็นข่าวกันนะฮะ บ้างก็สร้างความ เจ็บช้ำน้ำใจ นะครับบ้างก็สร้างความเกลียดชังบ้างก็ ขับร้องโห่ไล่บ้างข้อสาปแช่งนะฮะในกรณีที่ มีแหล่งข่าว ซึ่งเชื่อถือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ออกมาพูดนะครับว่า เจอร์เก้นคล็อปนะครับ แอบไปรับงานกับเครือในเครือของ Red Bull เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็เพิ่งปิดปกปิดไว้ปกปิดมาเป็นนานแต่นานพอมาปี สองพันยี่สิบสี่ อ่าก็มาบอกกับแฟนๆลิเวอร์พูลว่าหมด passion แล้วอยากพักเหนื่อย บ้างก็ว่าเข้ามากลนด่าบ้างก็ว่า อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นครอปเป็นอย่างนั้นครอปเป็นอย่างนี้ หนูจะพูดในฐานะที่อยู่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลหนึ่งคน นะครับ กับประเด็นนี้นะครับสื่อเล็กๆนะสื่อเล็กๆเขาเอามาออกแล้วสักพักหนึ่งสื่อใหญ่ก็เอาไปเอาก๊อปปี้สื่อเล็กก็แหละมาออกต่อไปต่อไปต่อไปจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะฮะเพจ ในบ้านเราก็เอาออกมาตีแผ่ ว่าเรื่องจริงไม่จริงแต่ สำหรับช่องโกตี๋อารามบอย หนูอยากจะบอกว่า ถ้าคุณเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล ลองคิดดีๆนะครับว่าตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปสุดท้ายเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่ในระยะเวลาเก้าปี เขาสร้างตำนานบทหนึ่ง สร้างความสำเร็จให้กับสโมสรลิเวอร์พูล หนูจะพูดสองประเด็นประเด็นประเด็นแรกคือ อ่ะ ไม่จริง ประเด็นแรกนะถ้ามันเกิดว่าไม่จริง ก็ก็มั่วไงก็พยายามสร้างข่าวขึ้นมาเพื่อให้ อ่าหนูไม่รู้เหมือนกันว่าการสร้างข่าวนี้ขึ้นมาเพื่อโจมตีให้แบบ เจอร์เก้นคล็อปโดนแฟนลิเวอร์พูลด่าหรือความรักความศรัทธาที่แฟนบอลลิเวอร์พูลมีกับเจอร์เก้นคล็อปกับบอสเนี่ย ไม่ใช่ กับอ่ากับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย มันจะมากมายขนาดไหนหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเพื่ออะไร นะครับถ้ามันไม่จริงเนี่ยหนูบอกเลยว่าขอประณามในการกระทำอันนี้ของนักข่าวซึ่ง ต้องยอมรับนะครับและหนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายๆคนก็ยอมรับว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับคือชายที่เราจะไม่มีทางลืมเขาไปจากหัวใจเรา ถูกไหม ในกรณีที่มันไม่จริงนะ อ่ะ สมมุติว่ามันจริง สมมุตินะครับสมมุติว่ามันจริง แล้วยังไง สิ่งที่เขาสร้างให้เราไม่พออีกเหรอ สิ่งที่เขาทุ่มเทมุ่งมั่นทุกๆอย่างให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลสร้างตำนานบทหนึ่งสร้างประวัติศาสตร์ในช่วงช่วงหนึ่งไว้ให้กับ เหล่า Red Machine หรือเครื่องจักรสีแดงเหล่า เดอะคอปเนี่ยมันไม่เพียงพออีกหรือ คือมันไม่แปลกหรอกครับ ที่ เราเราจะเห็นคนบางคนเห็นเงิน ดีกว่าความถูกต้อง ไม่แปลกครับ เยอะแยะครับ ทั่วโลกครับ ส่วนใหญ่แล้วบางคนก็จะเห็นว่าเงินมันมากว่ามันมาก่อนความถูกต้อง ความยิ่งใหญ่ อลังการมันมากว่าความถูกต้องใครจะเดือดร้อนอะไรยังไงไม่สน ขอให้กูรวยพอ แต่หนูถามว่าคนอย่างเจอร์เก้นคล็อปอ่ะ เขารักลิเวอร์พูลนะ เขาบอกเลยว่าเขาเป็นประชากรลิเวอร์พูลคนคนหนึ่งคือแล้วแฟนๆบอลเมืองลิเวอร์พูลเขาก็ยอมรับ welcome ว่าไม่ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะไปคุมใครไปไปอยู่ไหนกลับมาเมืองลิเวอร์พูลคุณคือประชากรของคนเมืองลิเวอร์พูล มันถ้าถามหนูนะถ้าถามหนูส่วนตัวนะถ้าเจอร์เก้นคล็อปทำจริง รู้สึกยังไง ไม่เป็นไรครับ บอสอุ๊ย ไม่เป็นไรครับ อ่า เจอกันครับ คือ หนูรู้สึกว่า มันเพียงพอนะกับการที่เขาสร้างตำนานให้กับเรา สร้างความสำเร็จ สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ สร้าง passion สร้างอะไรต่างๆนานาที่เขาทำไว้กับเมืองลิเวอร์พูล ทำไว้ให้กับทีมทีมนี้ เขาบอกว่า เจอร์เก้นคล็อป ตอบตบปากรับคำอ่าตกปาก อะไรนะตบปากรับคำตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าใครจำได้คือปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเจอร์เก้นคล็อปยังมีสัญญาถึง สองพันยี่สิบสี่ และปี สองพันยี่สิบสอง ทางสโมสรลิเวอร์พูล คุยสัญญาใหม่เพื่อจะเพิ่ม รายได้ เพิ่มเงินเดือนให้เจอร์เก้นคล็อปถึงปี สองพันยี่สิบหก หนูก็เชื่อว่าคนอย่างเจอร์เก้นคล็อป หนูเชื่อว่านะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ หนูเชื่อว่าคนอย่างเจอร์เก้นคล็อปหรือคนอย่างบอสเนี่ย คนอย่างเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เขาเขารักลิเวอร์พูลจริงๆ เขาทุ่มเทให้ลิเวอร์พูลจริง ต่อให้ ต่อให้เขา จะคุยกันก่อน ก่อนที่จะหมด passion หรือเอ่ออ่า out of energy อะไร <laughs> คือแบบไม่มีไม่มีแรงเดินต่อไปไม่อยากจะคุมทีมแล้วอันนี้มันก็สิทธิ์ของเขา คนเรามันมันเหนื่อยกันได้ครับมันท้อกันได้ครับแต่อย่าลืมนะครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คล็อปเขาทำให้กับเราอะ กับการที่เขา ก็ต้องหาสิ่งที่ดี ให้กับชีวิตเขาให้กับครอบครัวเขามันมัน สำหรับหนูนะ ไม่เลยแม้แต่นิดเดียวไม่เลยแม้แต่วันเดียวที่ที่หนูจะรักบอสน้อยอุ๊ย รักเจอร์เก้นคล็อปน้อยลง หนูกลับมองว่าเขาคือคนที่ เข้ามาสร้างตำนานบทหนึ่งระยะเวลาช่วงช่วงหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลทำให้เหล่าบรรดาเดอะคอปเนี่ยมีความสุขมีรอยยิ้ม ได้ลืมตาอ้าปาก ได้เชิดหน้าชูคอให้คนอื่นได้เห็นว่าเฮ้ยนี่คือทีมที่กูรัก ลิเวอร์พูล แชมป์พรีเมียร์ลีก ได้ในยุคเจอร์เก้นคล็อป แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในยุคเจอร์เก้นคล็อปต่างๆนานาแชมป์ความสำเร็จที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นสโมสรโลกนู่นนี่นั่นได้หมดในยุคเจอร์เก้นคล็อปมีอย่างเดียวก็คือถ้วยยูโรป้าลีกที่ยังไม่ได้ก็คือ มีการเข้าชิงปีแรกๆอ่ะ แล้วก็แพ้ แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักเพราะมันมันมันคือถ้วยใบรอง นะครับประเด็นหลักหนูว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ขอบคุณครับ <coughs> นั่นแหละฮะสิ่งที่หนูอยากจะบอกว่า เอ่อไม่ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่จริง หรือเหตุการณ์ที่นั่งข่าวนั่งเทียนเขียนข่าวมา สุดท้ายแล้วสำหรับตัวหนูเอง หนูก็ยังรัก แล้วก็ยังชื่นชมและเชิดชูเจอร์เก้นคล็อปเขาเป็นคนคนหนึ่งที่สร้าง ช่วงเวลาที่ดีที่สุด ให้กับชีวิตของแฟนบอลลิเวอร์พูล ถ้าหนูพูดผิดคุณคอมเมนต์มา หนูมั่นใจนะครับว่าแฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ก็คิดเหมือนหนู เราควรเคารพในการตัดสินใจของของใครบางคนถึงแม้ว่าการตัดสินใจนั้นมันจะไม่ถูกใจหรือไม่ถูกจริตเรา แต่เชื่อเถอะครับ ชีวิตต้องเดินต่อไป เขาก็คือ the normal one ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงสโมสรลิเวอร์พูลได้มากมายเหลือเกิน ได้สร้างรอยยิ้มได้สร้างความสำเร็จให้กับพวกเราได้สร้างความสะใจ อีกหลายๆอย่างให้กับไว้พวกเรา ให้ให้ไว้กับพวกเรา ก็ในส่วนตัวหนูนะครับคนอื่นจะมองยังไงไม่รู้แต่หนูรู้สึกว่าเออหนูหนูก็รัก นะครับ รักบอสรักคล็อปนะครับแล้วก็ชื่นชมเจอร์เก้นคล็อปนะครับใครคิดเห็นยังไงเป็นแฟนลิเวอร์พูล หรือแฟนทีมอื่นรู้สึกยังไง พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ ก็ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า สำหรับการเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ หนูไม่มีทางยกเลิกสัญญาใจกับทีมนี้ เพราะเขาคือทีมของ คนไทย รักบอสนะไม่รักคล็อปนะครับ <laughs>